เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าแล้วก็เป็นคลิปน่ารักน่ารัก
อาอันนี้ดีเลย ค่ะ
เป็นภาพของคุณครูนะครับที่โอ้โหต้องบอกว่ายกขบวนครับหอบหิ้วกันพลุงพลังอุปกรณ์เต็มเหนียวครับ
ค่ะ
อืม
เอาไปให้บรรดาลูกศิษย์ที่ติดโควิดนะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันว่าน่ารักขนาดไหนครับ
เมื่อครูไทยต้องไปเยี่ยมนักเรียนโควิดบุ้มโอเคนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่ง
มาค่ะ ต่อไปค่ะดูบอนะคะ ต่อไปดูบอนะคะ
มาเลยบอกกันแล้วมาอยู่กันเลยตลกกับโปรขึ้นมาหน่อยนึงนั่นแหละค่ะเอาเลย
พร้อมค่ะพอพร้อมค่ะ
นักกีฬาเอา
หนึ่งพร้อมค่ะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามเว้ยผ่านมาได้ด้วยดีค่ะสมกับเป็น
โอ้ เกือบไปแล้ว
ทุลักทุเล เกือบแล้ว
ท่านผอ.
เมื่อกี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บ
เมื่อกี้
ลุ้นตามเลย
นี่จิกเท้าเต็มที่เลยนะเอ็นตัวไปหน่อยนะไม่งั้นหงายหลังได้นะ
เออ อืมเมื่อกี้นี่ใจหายแวบเลย กลัวท่านผอ.จะหงายหลังครับ
ค่ะ
นี่ฮะลำบากลำบนขนาดไหนแต่ก็ต้องชื่นชมครับนี่ฮะน้ำจิตน้ำใจครับแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเด็กๆด้วยนะครับแน่นอนว่าทักษะด้านกีฬาต้องนำมาใช้ก็คราวนี้แหละฮะบรรดาคณะครูอาจารย์ครับเพื่อจะได้ผ่านอุปสรรคตรงหน้าไปให้ได้ไม่ว่าจะกระโดดข้ามน้ำที่ท่วมขังขวางทางเข้าบ้านเนี่ยไปบ้านนักเรียนไปเจอแบบนี้แต่ก็เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็จากที่เราได้ยินในคลิปได้ยินเสียงก็ไม่ได้ไม่ได้ลำบากลำบนนะ
อืม
สนุกสนานกัน
ค่ะ
นะครับเหล่าบรรดาคณะอาจารย์นะครับท่ามกลางพื้นเลนที่มีโคลนเฉอะแฉะครับไหนจะแบกของไปให้นักเรียนอีกนะครับคณะครูรวมไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนนี่เดินเข้าป่าเข้าเขาไปครับกว่าจะถึงบ้านนักเรียนเนี่ยเขาบอกว่าลงคลิปใน
ยังไงคะ
TikTok เนี่ยสี่คลิปเลยนะ
โอ้โฮ
คลิปเดียวไม่พอ
คือเป็น อี พี ให้ติดตาม หนึ่งถึงสี่ เลยอะนะคะ
ใช่
เขาเรียกว่ามีความวิบากอยู่มากมายนะ
ต้องผ่านหลายหลายด่าน
ค่ะ
มีถึงสี่คลิปเลยฮะกว่าจะถึงบ้านของนักเรียนแล้วก็เป็นด่านสุดท้ายประสบความสำเร็จก็ไปถึงบ้านของน้องนักเรียนที่ติดโควิดได้อย่างปลอดภัยนะครับก็ซึ้งใจครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของน้องๆนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองอย่างมากนะคุณครูก็น่าชื่นชมทีเดียวครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับโรงเรียนแห่งนี้ก็คือโรงเรียนวัดรังแขบนะครับที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปดบ้านจันนาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับแล้วพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาโอ้โหชื่นชมครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยน้องๆนักเรียนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ชื่นชมคณะคุณครูด้วยนะครับชื่นชมมากเลยตามไปถึงบ้านแบบนี้ให้กำลังใจทั้งคุณครูให้กำลังใจทั้งนักเรียนครับให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
โอ้ คอมเมนต์ในออนไลน์เออเยอะ
มีคนแชร์กันเยอะแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยครับ
เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเนาะคุณครู
ใช่ ค่ะ
อืม
ใส่ใจใส่ใจนะครับ
เยี่ยมครับคุณครูเก่งทั้งผอ.และครูเลยทีเดียว
เออ วิทยายุทธล้ำเลิศมากในการฝ่าไปไปถึงบ้านเด็กนักเรียนนะครับก็จะมีสองแง่มุมเนาะแง่มุมหนึ่งก็ครูดีดี
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อีกแง่มุมหนึ่งก็มีครูที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นครูนะครับเราก็แยกแยะนะครับมันคือเรื่องส่วนบุคคลแต่ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ควรเคารพและบูชาอย่างยิ่งจริงๆ